ไปเปิดเป็นผู้ว่าแล้วก็ไปเปิดร้านมังสวิรัติเยอะแยะทั่วประเทศไทยไปหมดเลย นครปฐมก็เปิด มังสวิรัติที่30ปรากฏว่าขายไปขายมา ทำไม่ไหวไม่ใช่ว่าขายไม่ดีนะขายดีจนทำไม่ไหว ก็เลยจะเลิกทำอ่ะมันหนักไม่ไหวจะทิ้งไปก็ลูกค้าก็เยอะกิจการก็กำลังไปได้ดีเขาก็เลยมา หาพ่อครูแล้วก็บอกยกร้านยกกิจการให้เขายังเช่าอยู่นะพ่อครูก็รับรู้สึกว่ารับตั้งแต่เดือน สิงหากันยาของปี29ปรากฏว่า พวกเราข้างในเนี่ยในปฐมอโศกเนี่ยไม่มีใครออกไปทำเลยก็จะมี อยู่คนสองคนที่เต็มใจออกไปทำเพราะดิฉันอยู่ที่จตุจักร ที่อตก. พ่อครูก็เลยบอกว่าให้ดิฉันเนี่ย มา รับผิดชอบขายอาหารมังสวิรัติ ที่ตอนแรกอยู่โอเดียนแล้วต้องเช่าเขาอะไรต่ออะไรมากมาย สิกมาก็คิดว่าเอ๊ะมันเป็นบุญญวุฒิหมายเลขหนึ่งของพ่อครู มันน่าจะเปิดร้านที่ <coughs> มีคนรู้จัก แล้วก็เผยแพร่มังสวิรัติได้ดี ก็เลยบอกพ่อครูว่า <coughs> ขายมังสวิรัติเนี้ยเงินกำไรเนี่ยจะไม่ขอให้ใครขอเวลาเก็บสัก2 ปี เพื่อที่จะได้เป็นทุนในการที่จะหาที่ใหม่พอดีมีเศรษฐี ชาวปฐมคนหนึ่งตอนนี้เขาตายไปแล้ว ตอนเขามีชีวิตอยู่เขาก็มาอุดหนุนอะไรต่ออะไรเกี่ยวกับเรื่อง ร้านมังสวิรัติหรือเกี่ยวกับเรื่องกสิกรรมไร้สารพิษเขาไปทำกสิกรรมไร้สารพิษอะไรของเขา เขาให้ซื้อที่ให้ก่อน เราก็เลย เข้าไปดำเนินกิจการ เปลี่ยนจากซอยโอเดียนซึ่งอยู่ในที่ลับ มาตั้งกลางเต็นท์ขายอยู่ที่ซอย2ทำอยู่ได้ 2-3 ปี เงินที่เก็บก็พอที่จะ เป็นอะไรล่ะเป็นเหมือนเงินก้อนแรกด้วยแหละแล้วก็ ขอญาติโยมว่าใครมีเงินก็ขอยืมก่อน เขาบางคนก็ให้ยืม100,000บางคนก็ให้ยืม1,000,000อะไรต่ออะไรทำไปทำมาเกิดกรณีสันติอโศกปี32คนก็ เสียอกเสียใจกลัวร้านจะถูกยึด นะเพราะนั้นเนี่ยบางคนก็ ให้แล้วก็ให้ยืมแล้วก็ในเมื่อกิจ เหตุการณ์เป็นอย่างนี้ก็ให้เลย ก็อยู่เป็นหนี้อยู่3 3 4 5 ปี ตอนนี้ตรงนั้นก็เป็นที่ของวัดแล้วก็เป็น ของวัดเนี่ยที่สิกมาศมาก็จะปีเดียวกับที่ท่านมามั้ง
เออ
ค่ะ
ปี32
32แต่ดิฉันมาอยู่ตั้งแต่29แต่ว่ามาทำงานคนละมุมแล้วก็ฟังในมุมของท่านนะ ทำอยู่ที่เดียวกันนะแต่ก็ คนละมุม
แบ่งกัน
แฝงกัน แล้วก็พอเลื่อนฐานะเป็นปะก็ไปอยู่สันติ แล้วเป็นกลักก็กลับมา ทำฐานงานคั่วงาขายที่ปฐม พอเลื่อนฐานะเป็นสิกขมาศก็ ไปอยู่บ้านลาดปีหนึ่งแล้วก็ไปไผ่สาลีแล้วก็กลับไปอยู่สันติ ก็แค่นี้สิกขมาศชื่อสิกขมาศเทียนคำเพชร เพิ่งบวชได้ 24 พรรษา บวชได้24 พรรษาแต่เข้าวัดมาตั้งแต่528ถือว่า528เพราะว่าตอนนั้น ไม่มีลาภมียศแล้วลาออกจากงานมาเรียบร้อย แต่ก่อนจะลาออกจากงานก็ เช้าก็ไปทำงาน เย็นก็มานอนที่วัด ที่สันติ เช้าทำงานก็รุ่นเดียวกับคุณ วรภา
คุมณี
คุณวรภาพุ่มมณีปัจจุบันนี้ก็ชื่ออะไรลินอุรา
ลินุลา
ใช่ลิ
เป็นยุวราชเป็นอุบาสิกาลินุลา
นอุราเขาจบปริญญาโทเขามาช่วยพอร้านย้ายมาอยู่นี่อะไรก็มาช่วยช่วงนั้น ตอนนี้เขาไปอยู่บ้านลาดสิกขมาศก็อยู่สันติอโศก ตอนนี้ก็ ไม่ได้ ทำงานตามอาชีพพอเลื่อนขึ้นเป็นปะ พ่อครูก็ตั้งโรงเรียน อาชีพเดิมก็คือเป็นครู ก็เลยต้อง ไปอบรมครูรุ่นแรกเพื่อที่จะมาสอนนักเรียน สอนไปสอนมาปีนี้ บอกกับทางโรงเรียนเลยว่า